ตัดมดลูกออกไปแล้ว แต่มีไส้โผล่ออกมานอกปากช่องแคบ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่เป็นเคสจริงค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง จากเคสนี้เลยค่ะ ตัดมดลูกตั้งแต่อายุ 25 เคยมีประวัติผ่าตัดไส้เลื่อน ตอนนี้รู้สึกเหมือนไส้จะเลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งที่ปากช่องแคบ หมอตัดสินใจไม่ผ่าตัดให้แล้ว เพราะบอกว่าอาจจะเกิดจากภาวะช่องคลอดหย่อน และจริงๆแล้วนะคะ เคสนี้เนี่ยที่โผล่ออกมามันไม่ใช่ไส้เลื่อนอย่างที่เราคิด แต่เรียกว่าภาวะลำไส้เล็กหย่อน สาเหตุของเคสนี้นะคะ เกิดจากการตัดมดลูกออกไป ทำให้เกิดช่องว่างในตำแหน่งมดลูกเดิม ร่วมกับถ้ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมีความอ่อนแรง ลำไส้เล็กหรือไขมันในช่องท้องก็สามารถไหลลงมาแทนที่ตำแหน่งมดลูกเดิมได้ค่ะ แล้วเคสนี้ทำไมหมอยังไม่ผ่าให้ คุณหมออาจมีวิธีการพิจารณาหลายรูปแบบค่ะ ว่าอาการหย่อนพอที่จะผ่าได้หรือยัง มีอาการอื่นร่วมด้วยไหม และก็ต้องประเมินความพร้อมและสุขภาพของผู้ป่วยเองด้วยค่ะ รวมถึงหากผ่าแล้วไม่ได้รับการปรับพฤติกรรม ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ ทำให้เจ็บตัวฟรีเปล่าๆ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นไปก่อนค่ะ ยังไม่ต้องรีบผ่าตัด แล้วเราจะดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ยังไงนะคะ แนะนำว่าให้ขมิบกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ เมื่ออุ้งเชิงกรานแข็งแรง อวัยวะต่างๆในอุ้งเชิงกรานก็จะยกตัวได้ดีขึ้น งดกิจกรรมที่ทำให้เกิดแรงดันในช่องท้อง เช่นการยกของหนัก การเบ่งแรง และการปล่อยให้ท้องผูกค่ะ ข้อสุดท้ายสำคัญมากค่ะ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ค่ะ ไม่ปล่อยให้เกิดไขมันในช่องท้องไปเบียดทับลำไส้เล็กให้ต่ำลงยิ่งขึ้น ถ้ามีก้อนโผล่มามากขึ้น ปัสสาวะบ่อย ใช้ชีวิตประจำวันลำบาก แนะนำให้เข้าพบแพทย์เพื่อพิจารณาการใส่ห่วงพยุง อันนี้ก็สามารถบรรเทาอาการทดแทนการผ่าตัดได้ค่ะ สรุปนะคะ ตัดมดลูกไปแล้ว จะทำให้เกิดช่องว่างภายในช่องท้อง หากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานไม่แข็งแรงพอนะคะ จะทำให้ลำไส้เล็กและไขมันหย่อนลงมาแทนที่ได้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก หรือขอหัวใจคนละ1ดวงเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องหมอพรเอาไว้ค่ะ เราจะมีสาระดีๆแบบนี้มาอัปเดตกันทุกวันเลยค่ะ